จุรินทร์ย้ำชัดไทยไม่แทรกแซงราคาข้าวทั้งในและต่างประเทศ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวปาฐกถาพิเศษการประชุมข้าวโลกครั้งที่ 14 ที่จังหวัดภูเก็ต โดยมีผู้คนในวงการค้าข้าวโลกเข้าร่วมงาน 1,000 ราย ว่าข้าวถือเป็นธัญพืชที่เพาะปลูกมากเป็นลำดับ 3 ของโลก รองจากข้าวโพดและข้าวสาลี ภูมิภาคที่บริโภคข้าวมากที่สุดในโลกคือทวีปเอเชียมากกว่า 90% ของผลผลิตทั้งโลก และปีนี้ความต้องการข้าวโลกจะมากขึ้น 3.5% เทียบจากปีที่แล้วที่ 517 ล้านตัน สูงสุดในรอบ 10 ปี เพราะความวิตกกังวลเรื่องความมั่นคงทางอาหารจากสงครามรัสเซียยูเครน เศรษฐกิจโลกและความเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิอากาศ ส่งผลให้หลาย ๆ ประเทศที่เป็นผู้นำเข้าข้าวหันมาปลูกข้าวเพิ่มขึ้น เช่นอินโดนีเซีย เซเนกัล และออสเตรเลียค่ะ ขณะที่ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตข้าวรายสำคัญของโลก และปีนี้ผลิตข้าวมากเป็นลำดับ 4 ของโลกที่ 20 ล้านตันข้าวเปลือก รองจากจีน อินเดีย และเวียดนามตามลำดับ คาดว่าปีนี้จะส่งออกได้ 7.5 ล้านตัน จากปีที่ผ่านมาที่ส่งออกได้ 6.1 ล้านตัน ด้านคุณภาพข้าวไทยเป็นข้าวที่มีคุณภาพดีที่สุดชนิดหนึ่งของโลก หรือว่าประเทศหนึ่ง ดูจากผลการประกวดข้าวโลกของนิตยสาร The Rice Trader ที่จัดมา 13 ครั้ง ประเทศไทยได้แชมป์ข้าวโลก 7 ครั้ง ทั้งนี้ค่ะ ประเทศไทยมียุทธศาสตร์ข้าวไทยว่า 5 ปีก็คือ 2563 ถึง 2567 เพื่อทำให้ไทยเป็นผู้นำด้านการผลิต การตลาดและผลิตภัณฑ์ข้าวที่มีคุณภาพของโลก โดยกำหนดเป้าหมายเช่นภายใน 5 ปี จะเพิ่มพันธุ์ข้าวใหม่ให้ได้ 12,000 วันนี้มีพันธุ์ข้าวใหม่ที่ได้รับรับรองแล้ว 6,000 คาดว่าไม่เกินปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า จะได้ข้าวพันธุ์ใหม่เพิ่มอีก 6,000 รวมเป็น 12,000 สนองความต้องการของตลาดโลก และด้านการตลาดประเทศไทยยังดำรงและดำเนินนโยบายการค้าข้าวเสรี ไม่มีนโยบายแทรกแซงราคาข้าวทั้งในและต่างประเทศ และพร้อมให้ความร่วมมือกับทุกประเทศทั้งผู้ผลิตข้าวและผู้บริโภคข้าวค่ะ